แล้วก็อืดท้องท้องจะบวมขึ้นแต่ตอนนี้ลดลงเยอะแล้วก็หายใจอะไรไม่มีการแน่นไม่ปวดหลังไม่อะไรอะค่ะ
ตอนแรกปวดหลังด้วยเหรอ
ใช่ค่ะตอนแรกปวด
เพราะถ่ายไม่ออกไง
ใช่ถ่ายไม่ออกแล้วปวดแล้วปวดหลังหนูหนูลุกไม่ขึ้นเลยนะคะ
พอถ่ายไม่ออกหลายๆวันแล้วมันก็จะปวดละเป็นก็จะเป็น
หนูต้องลุกไปอาบน้ำก่อนถึงจะเบาถ้าไม่อาบน้ำโอ้โหปวดเดินแทบไม่ได้อะต้องเดินงออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากติดไฟแดงไปแล้วดีขึ้นเลย
ก็ดีขึ้นค่ะหลังติดไฟแดงเนี่ยดีขึ้นเลยแบบชัดเลยชัดเจนเลยค่ะแล้วพอเปลี่ยนปรับสภาพปูหญ้าปูอะไรก็เริ่มอ่าพัดลมก็เริ่มเย็นแบบเหมือนแอร์ค่ะเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลย
อืม บ้านเย็นลง
ค่ะบ้านเย็นลงในห้องน้ำจากน้ำร้อนจี๊ดที่เปิดอุณหภูมิประมาณหกสิบห้านะถ้าเป็นเป็นหม้อเอ่อหม้อสำหรับ
เนี่ยเย็นแล้วมันลมเข้าเลย
ใช่ค่ะ
เออดีอ่ะ
แล้วตอนเช้านะไอ้ตรงเนี้ยอะไรโมบายเนี่ยดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคือเสียงเพราะมากแล้วก็แบบแสงแสงอาทิตย์จะส่องมาแล้วแบบเงาวาวเลยข้างใน
อืม
อื
สวยมากเลยค่ะแล้วอากาศสดชื่นมากดูแล้วสบายตาค่ะคืออัศจรรย์มากหนูก็งงเลยว่าโอ้โหเปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะขนาดนี้
ม อืม โดยเฉพาะของคุณครับ
แล้ว เวลาตอนเย็นปุ๊บเนี่ยลมจะเข้า จะเข้ามาแบบเย็นมากเลยแล้วแบบสบายใจแบบเข้ามาแล้วแบบอบอุ่นอ่ะคือแบบไม่ไม่ไม่ต้องคิดอะไรสบายใจอ่ะเวลานอนก็นอนหลับดี
อืม ถ้า
อืม
เวลาละหมาดก็นิ่งค่ะ
ร่างกายปกพูดไงร่างกายปกติร่างกายดีอะไรมันก็
ค่ะร่างกายปกติค่ะ
นั่นอืม
มีสมาธิดีขึ้นค่ะ
เอาตำแหน่งที่เราละหมาดเดิมทีที่เราละหมาดเป็นไง
ค่ะ ละหมาดก็คือมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นทำอะไรก็มั่นใจอะค่ะไม่วอกแวกไม่แบบ
อืม อืม
จากแต่ก่อนนี่กลัวนั่นกลัวนี่แบบเดี๋ยวนี้คือแบบทำอะไรมั่นใจแล้วรู้สึกว่ามัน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 ดีขึ้นเยอะค่ะหนูบอกหนูหนูงงมากว่ามันมัน
กลับเหมือนตอนที่เราเริ่มจะมีตังค์อะนะ
พลิกใช่ค่ะหนูคือขนาดหนูไม่มีเงินแต่หนูสบายใจหนูไม่ไม่เครียดไม่คิดมากไม่
กลับมา
อืม
อะไรอะค่ะ
ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากสุขภาพ
ทุกอย่างดีขึ้นค่ะตาม step เลยที่อาจารย์บอกพอเปลี่ยนสีทาสีใหม่แล้วปูหญ้าโอ้โหเริ่มดี
ดีครับเยี่ยมเลยเยี่ยม
<laughs> โอ้ดีมากค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ก็ดีฮะก็คือไม่ว่าจะศาสนาอะไร
ค่ะ ค่ะ
คือนักฮวงจุ้ยเนี่ยผมเดินทางมาหลายประเทศ
อืมค่ะ
เป็นอิสลามเป็นฮินดูเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธ
ค่ะ ค่ะ
หรือคนที่ไม่นับถืออะไรเลยเจอมาเยอะฮะ
ค่ะ เหมือนคนแบบบางทีเขาไปดูหมอเหมือนว่าผีเข้าอะไรเงี้ยนี่มันไม่ใช่ไงคือนี่มันเหมือนแบบเป็นทางศาสตร์นะทางวิทยาศาสตร์หนูเชื่อว่ามันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่เราเอ่ออยู่ไม่ถูกทิศถูกทางไม่ถูกช่อง
ใช่ค่ะ อืม ใช่ นอนไม่ถูกแล้วล่ะ
ใช่นอนไม่ถูกช่องอันเนี้ยหนูหนูเชื่อเลยค่ะว่า
ใช่ค่ะ
ว่าจากที่เราเปลี่ยนพอเปลี่ยนเอ่อ
อืม
จากการเอ่อที่ที่เรานอนให้ถูกต้องว่าหันหันศีรษะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพอได้ถูกต้องแล้วมันจะมันก็ดีกับตัวเราเรารู้สึกเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนพลิกทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
ตอนแรกๆเรานอนนี่ทำไมมันถึงปวดอ่ะไม่เข้าใจ
หนูไม่ถ่ายนะคะ
อ๋อ
อย่างแรกเลยไม่ถ่ายสามสี่วันไม่ถ่าย
เห็นแต่ก่อนเห็นพี่เขาสั่งเห็นในตามตู้อะมี
เอ๊ะหนู หนูก็ทานยาถ่ายนะ
ไปดูใกล้ๆสิมันจะ
ยาเต็มเลย
หนูทานยาถ่ายไม่ไม่ถ่ายนะ
ยาถ่ายเยอะมากเลยเห็นสั่งมาเต็มเลยตอนนั้นน่ะ
หนูงงหนูเคยอยู่บ้านนู้นหนูกินยาเนี่ยถ้าหนูสองเม็ดไม่ถ่ายหนูกินสามเม็ดสามเม็ดจะถ่ายเพราะสามเม็ดที่นี่กินสามเม็ดไม่ถ่ายอุดอยู่นั่นอ่ะหนูงงมากเอ๊ะทำไมถ่ายหนูก็แปลกใจกับตัวเอง
อืม อันนี้คือก่อน ก่อนจะติดไฟ
ก่อนก่อนจะติดค่ะก่อนจะติดใช่
ไฟสีแดงเนี่ยนะ
ก่อนอาจารย์จะ
ค่ะ
อ่ะตอนแรก
เข้ามาว่างั้นเถอะ
ก่อนอาจารย์ไม่ได้ปรับเลย
ไม่ได้ปรับอะไรเลย ติดไฟปั๊บเป็นไงฮะ
หนูมาอยู่นี่ประมาณเดือนหนึ่งโอ้โหหนูไม่ถ่ายมันท้องอืดหนูก็เวลาทานข้าวก็แน่น
อืม
แน่นนอนไม่ได้
อืม
แต่พอเราเปลี่ยนเนี่ยพอเปลี่ยนไฟปุ๊บเนี่ยไฟอย่างเดียวเลยนะตอนแรกไฟอย่างเดียวเลยยังไม่ได้เปลี่ยน
กับหัวนอน
ใช่ค่ะแต่หัวนอนเออทุกสิ่งทุกอย่างมันมันแบบมันเปลี่ยนเลยค่ะหนูก็ถ่ายถ่ายปกติหนูไม่วันนั้นหนูไม่ได้ทานยานะคะหนูเว้นตื่นเช้ามาถ่ายเฉยเลยหนูงง
อืม ติดไฟแดงแล้ว
ใช่ติดไฟแดงเพราะติดไฟแดงวันแรกหนูถ่ายเลย
อืม
อืม
ตื่นเช้ามาถ่ายปกติแล้วอีกวันหนึ่งก็ถ่ายนะ
อืม อืม
ธรรมดาหนูไม่ถ่ายนะคะ
ทั้งๆที่ไม่ได้ทานยา
ใช่
กี่วันฮะไม่ได้ถ่าย
ด้วย
วันว่าตอนที่ยังไม่ติดนะคะประมาณสี่วัน
ครับ อือหือ
สี่วันสี่วันหนูไม่ถ่ายหนูก็ไปซื้อยามาซื้อยามากินก็ไม่ถ่ายอีกก็อุดอยู่งั้นน่ะแล้วท้องก็อืด
แล้วมันก็เป็นมานานแล้วด้วยใช่ไหมไม่ใช่เพิ่งเป็น
ใช่หนูเป็นมานานแล้วค่ะเนี่ย
โรคนี้คือหมายถึงว่าไอ้ไอ้ระบบขับถ่ายเนี่ยนานมากแล้ว
ใช่ นานมากตั้งแต่อยู่บ้านหลังนู้นแล้ว
แล้วไม่ใช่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 มาเทาะจะ
ใช่ค่ะตั้งแต่หนูหนูขายเนื้อแล้วค่ะเพราะว่าตอนนั้นไม่ค่อยได้ทานน้ำอะไรอะน้องทานแต่น้ำอุ่น
ก็พูดง่ายว่าเป็น เป็นปีมาแล้วว่าเถอะ
เป็นโอ้โหหลายสิบปีแล้วใช่
หลายปีมาเลยไอ้ไอ้โรคนี้เป็นหลายปีมาแล้วว่างั้นเถอะอืม
เป็นหลายปีมาแล้วค่ะ
อืมโอเคสรุปว่าเยี่ยมใช้ได้ก็
เนี่ย ใช่ได้ค่ะ
ดูอย่างเดียวคืออย่าให้ไฟมันขาด
ค่ะ
อืม
ไฟเปลี่ยนสีออกเป็นสีขาวปั๊บเปลี่ยนเลยไม่ต้องไปเสียดาย
ไฟไฟหนูจะเป็น อ๋อค่ะค่ะ
นะแล้วให้สังเกตว่ามันจะค่อยๆพลิกแพลงสถานการณ์ไปเรื่อย
ได้ ได้ ค่ะโอเค
อืม แต่เป็นห่วงบังเนี่ยต้องเอาไฟสีแดงขึ้นบ้านหลังนู้นด้วย
อืมถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆขยับไป
ใช่
อย่าไปนอนเฝ้าซะทีเดียว
ค่ะ
กลับมานอนนี่บ้างแล้วเอากล้องวงจรติด
อ๋อ
อ่ากล้องวงจรปิดอะติด
ค่ะ
แล้วก็คอยดูก็เราสามารถขับรถอยู่ข้างนอกดีกว่าให้เขามาปิดประตูตีเรา
อืม
เพราะที่นี่ที่นี่ได้ปรับได้แก้แล้วไง
อืม ค่ะ
อันนู้นมันยังไม่ได้ปรับได้แก้อะไรไง
อย่าให้เขามารับพลังเดี๋ยวเขาจะ
อืม
สุขภาพจะเสียเอา
ค่ะ วันนั้นวันนั้นแกก็บ่นบอกหน้ามืดอยู่ดีก็หน้ามืด
อืม ก็
อืม
แล้วก็
ไม่ได้สิ
เพราะนู่นมันยังไม่ได้ปรับไม่ได้แก้อะไรเลยไงเหมือนกลับไปนอนที่ที่มันไม่มีไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนั้นอ่ะอืม
อืมค่ะ
บอกเขาใช้กล้องอย่างเดียวแล้วก็เราก็เปลี่ยนกุญแจกุญแจอะไรไปแล้วก็นั้นก็เรา
อืม
เชื่อมันจะแข็งแกร่งของท่านเองแต่ถ้าเราไม่มารับพลังอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเสร็จ
อืม
อ๋อ
<laughs>
แต่แต่ที่บ้านหลังนู้น ตะวันตะวัน ตะวันตกจะอยู่ด้านนู้นค่ะ ตะวันออกอยู่ด้านนู้นจะสีนี้
มันต้องวัดพวกนี้มันมันเขาเรียกว่าของมันมีขู่
อืม
มันเข้าไปซีซัวไม่ได้เหมือนวันนั้นขนาดเข้าไปผมต้านเท่าไหร่เห็นไหมสังเกตหน้าผมหน้าซีดเลยเห็นไหมวันนั้น
อ๋อ อืมค่ะ
แล้วมันแรงวันนั้นแรงมากคือพลังมันค่อนข้างแรง
เขาก็ต้านเราอยู่
อืม
อ่ามันจะมีพลังนี่มันจะมี
ไง
หยินกับหยางอินเอี้ยงก็คือมีดีกับร้าย
ดีค่ะ
ปรากฏว่าเราไปรับพลังที่เสียคนที่ดวงตกอ่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ทำอะไรมันแย่ๆแย่ไปหมดอ่ะ
อืม
จะเป็นจริงๆดวงไม่เกี่ยวนะ
อืม
ดวงนี่ให้แย่ยังไงก็แล้วแต่มันจะปีชงยังไงก็แล้วแต่ แก้ไม่ได้เลย
แล้วบ้านเลขที่เกี่ยวไหมคะ
ไม่เกี่ยวหลักใหญ่ๆมันอยู่ที่วิทยาศาสตร์เชิงพลังงานอย่างเดียว
ไม่เกี่ยวนะ อ๋อ
คนละเรื่องคนละราว
อืม
นะเพราะว่าปกติปัจจุบันเนี่ย คนจะ สนใจศาสตร์ของฮวงจุ้ยมากกว่าเพราะมันไปได้ทั่วโลก
อืม
นะ คนอิสลามเองก็จะมีนักฮวงจุ้ยก็มีมาเรียนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าพวกนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วย
อ๋อ
นะครับผมเชื่อว่า